สวัสดีค่ะ ทุกคน คืนนี้ฉันจะเล่าเรื่องของวัดเก่า ที่ชาวบ้านเรียกกันว่า วัดสวดคืนดับ วัดนี้ถูกไฟไหม้ศาลาการเปรียญเมื่อเกือบ 50 ปีก่อน มีทั้งพระและญาติโยมที่ติดอยู่ในกองเพลิง ไม่มีใครรอดเลยแม้แต่คนเดียว ตั้งแต่นั้นมา เวลาย่ำเที่ยงคืนของทุกคืน จะมีเสียงระฆังดังขึ้น ทั้งที่ระฆังนั้นแตกเป็นสองซีกมาตั้งแต่วันไฟไหม้ ฉันชื่อเมย์ได้ยินเรื่องนี้มาจากเพื่อนบ้านหลายครั้ง จนเกิดความอยากรู้อยากเห็น วันหนึ่ง ฉันกับเพื่อนสนิทชื่อการ จึงตัดสินใจไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง พอเดินผ่านซุ้มประตูวัดเข้าไป ความรู้สึกเหมือนถูกลมเย็นห้อมล้อมทันที เสียงแมลงกลางคืนหายไปจนหมด เหลือเพียงความเงียบและกลิ่นไหม้เก่าที่แตะจมูก พื้นดินลานวัดเต็มไปด้วยเศษเถ้าถ่านเก่าๆ และเสาศาลาการเปรียญที่ไหม้ดำเรียงเป็นแนวเหมือนหลุมศพ เมื่อเงยหน้ามองหอระฆังที่ห้อยระฆังแตกครึ่งซีกอยู่ข้างบน จู่ๆ เสียงก๊อง ก๊อง ก๊อง ก็ดังกังวานก้องไปทั้งลานวัด เสียงนั้นไม่ได้เบาหรือพร่าเหมือนที่เล่าต่อกันมา แต่ดังหนักแน่นเหมือนมีใครกำลังตีจริงๆ ฉันกับการเงยหน้าขึ้นพร้อมกัน และภาพที่เห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ มีร่างพระสงฆ์ยืนอยู่บนหอระฆัง ท่าทางผอมสูง ผ้าเหลืองที่พันกายขาดรุ่งริ่งไหม้เกรียมครึ่งตัว ใบหน้าครึ่งหนึ่งกลายเป็นรอยแผลไฟลวกจนเนื้อยุ่ย อีกครึ่งหนึ่งมีเลือดไหลเป็นทางสดๆ ลงมาตามคาง พระรูปนั้นกำเชือกระฆังไว้แน่น ดวงตาขาวโพลนจ้องลงมา แล้วเหวี่ยงเชือกตีระฆังอย่างแรง ทุกครั้งที่เสียงดังขึ้น ฉันกับการรู้สึกเหมือนอกถูกกระแทกจนแทบหายใจไม่ออก การกระซิบเสียงสั่น เม ไปเถอะ อย่าอยู่ตรงนี้เลย แต่ขาของฉันกลับก้าวไม่ออก ราวกับพื้นดินยึดไว้แน่น จนกระทั่งร่างพระบนหอระฆัง ค่อยๆ หันหน้ามาช้าๆ มองตรงมาที่เรา แล้วอ้าปากกว้าง เสียงสวดสั้นๆ ดังหลอดออกมาจากปากไหม้เกรียมนั้น เสียงสวดที่ฟังไม่เป็นภาษา แต่ก้องกังวานชวนให้เส้นผมลุกซู่ ทันใดนั้น เสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นข้างหูฉันชัดเจน ราวกับใครยืนอยู่ด้านหลัง เข้ามา มาช่วยสวดต่อให้จบ ฉันหันกลับไปทันที แต่ด้านหลังกลับว่างเปล่า ทว่ากลิ่นคาวแรงขึ้นรอบตัว ราวกับมีใครหลายคนยืนล้อมอยู่ในความมืดแล้ว ฉันกับการรีบวิ่งออกจากลานวัด หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก แต่ยิ่งวิ่ง กลิ่นควันไฟก็ยิ่งแรงเหมือนล้อมรอบตัวไว้ จนรู้สึกเหมือนหลุดกลับไปในคืนไฟไหม้เมื่อหลายสิบปีก่อน ทันใดนั้น เสียงร้องโหยหวนดังมาจากด้านศาลาการเปรียญเก่า ช่วยด้วย เปิดประตูให้ที ฉันหันไปเห็นโครงไม้ไหม้ดำยังตั้งอยู่ และตรงบานประตูที่ผุพัง กลับมีร่างคนหลายสิบกำลังทุบตี พยายามดันออกมา ใบหน้าของพวกเขาดำเกรียม ร่างกายลุกเป็นไฟ แต่ยังคงเคลื่อนไหว ดิ้นรนอย่างเจ็บปวด การกระชากแขนฉัน อย่าเข้าไปนะเม พวกนั้นไม่ใช่คนแล้ว แต่ขาของฉันกลับก้าวไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัว เสียงร้องคร่ำครวญปนเสียงสวดแผ่วเบา ดังขึ้นจากในกองเพลิงที่ไม่มีไฟแล้ว แต่กลับยังลุกโชนในหูฉัน นะโมตัสสะ นะโมตัสสะ เสียงเหมือนพระกำลังสวด แต่แทรกด้วยเสียงโยมร้องไห้ระงม ฉันเห็นหญิงชราคนหนึ่ง ผมไหม้เกรียมครึ่งศีรษะ กำลังยื่นแขนมาทางฉัน นิ้วมือไหม้เป็นตอ แต่ดวงตายังเต็มไปด้วยความหวัง ช่วยสวดให้จบที เราจะได้ออกไป เสียงเธอสั่นสะท้อนหัวใจฉัน แต่เมื่อฉันกำลังจะเอ่ยปากสวด การตะโกนลั่น อย่า ถ้าเริ่มเราจะติดอยู่กับพวกเขา ฉันชะงัก หัวใจสั่นไหวทันที ภาพตรงหน้าชัดเจนขึ้นกว่าเดิม เห็นร่างพระนั่งขัดสมาธิอยู่ท่ามกลางเปลวไฟ ใบหน้าไหม้ครึ่งหนึ่ง แต่ปากยังขยับสวดค้างอยู่เหมือนเมื่อหลายสิบปีก่อน ดวงตาสีขุ่นจ้องมาที่ฉันอย่างแรง ต่อให้จบ เสียงพระผู้นั้นก้องในหัวทำให้ฉันแทบขาดใจ ทันใดนั้น พื้นดินใต้เท้าสั่นสะเทือน เถ้าถ่านที่เคยนิ่ง กลับปลิววนขึ้นมาล้อมรอบ ฉันเห็นเงาร่างของเด็กผู้ชายตัวเล็กๆ วิ่งผ่านไปตรงหน้า ร่างเขาถูกไฟไหม้จนเกรียม แต่ยังหันมายิ้ม เผยฟันขาวๆที่หลุดหายไปหลายซี่ ฉันแทบจะทรุดเข่าลงตรงนั้น การรีบกอดรั้งไว้แน่น เม ถ้าเธอตอบตกลง เธอจะไม่มีวันกลับออกมาอีก เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้งจากหอสูง กอง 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 ก้องสะท้อนจนหูอื้อ ร่างผีพระและญาติโยมในกองเพลิง หันหน้ามาพร้อมกัน ดวงตาขาวโพลนเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความอาฆาต เข้ามา สวดให้จบเสียที เสียงนั้นดังประสานกันนับสิบ นับร้อย ราวกับทั้งวัดกำลังเรียกฉันเข้าไปท่ามกลางกองเพลิงที่ไร้วันดับ คืนที่สอง หลังจากกลับจากวัด กลิ่นไหม้ยังติดคอราวควันฝังอยู่ในปอด การห้ามไม่ให้ฉันคิดถึงมัน แต่ภาพพระบนหอระฆังยังลอยวนเหมือนเรียกให้ย้อนกลับไป ฉันหลับหลับตื่นตื่นจนเกือบเที่ยงคืน แล้วเสียงระฆังก็ดังขึ้นเองจากไกลลิบ ทั้งที่บ้านห่างวัดหลายกิโล เสียงนั้นชัดเจนราวตีข้างหู ลมหายใจฉันสั้น ห้องเย็นลง ทั้งที่กลอนยังล็อกแน่น ฉันชิดหน้าต่าง มองทะลุแถบไม้เก่า เห็นลานวัดสลัวราวฉายบนกระจก บนศาลาการเปรียญที่ไหม้เหลือแต่เสา มีคนยืนเรียงเป็นแถว ดำเป็นเงาถ่านและเรืองแสงแดงจากแผลไฟ ดวงตาทุกคู่จ้องมาพร้อมกัน ก่อนเสียงสวดท่อนสั้นจะดังประสาน นะ โม ตัสสะ แล้วขาดหาย ฉันเหมือนถูกบทรุกคืบเข้ามาในอก บังคับให้อ้าปากสวดต่อโดยไม่ตั้งใจ ประตูบ้านสั่นเอียด การเปิดไฟวิ่งมาคว้าแขน อย่าตอบ อย่าเอ่ยบท ปลายนิ้วเขาเย็นเฉียบ เราตัดสินใจไปดูให้จบ พอพ้นซุ้มวัด กลิ่นไหม้ก็แรงขึ้น เถาถ่านลอยเหมือนฝน เสาศาลาเหมือนร่างคนยืนค้อมคอ การเคลื่อนไหวช้าๆ เกิดตรงบานประตูไหม้ครึ่งบาน ร่างผู้หญิงผลักมันด้วยมือที่สั้นเป็นตอ แล้วหันมาทางเรา หน้าของเธอเป็นคราบดำปริแตก แต่ริมฝีปากยังขยับ ช่วยสวดให้จบที หายใจมันร้อนเหลือเกิน ลมร้อนพวยพุ่งจากปอดเธอ เงาร่างอื่นทยอยโผล่ตามกรอบประตู บางคนอุ้มทารกที่กลายเป็นก้อนถ่าน บางคนกุมคอที่ผิวหนังหลุดลอกจนเห็นกล้ามแดงจัด ทุกสายตาวิงวอน เสียงระฆังจากหอสูงดังขึ้นห้าครั้งติดๆ ราวให้สัญญาณพิธี กลางลาน ฉันเห็นพระชรารูปหนึ่งนั่งขัดสมาธิ มือประนมค้าง เปลือกตาไม่ติด แต่ยังยินเสียงท่องในคอ นะ โม ตัสสะ แล้วค้างดังเดิม เสียงหนึ่งดังในหัวฉัน ยาวและเนิบ ถ้าขาดบท ผู้ฟังจะวน ถ้าต่อให้จบ ผู้ต่อจะอยู่ต่อ ฉันกัดฟัน หลบตา ดึงแขนการถอย พื้นใต้เท้าร้อนจี๋ รอยเท้าถ่านผุดขึ้นจากดิน ลากล้อมเราไว้เหมือนขบวนแห่เข้าไฟ เสียงเด็กผู้ชายกระซิบ พี่สาว ถ้าพี่สวด เราจะได้ไป น้ำตาฉันรื้น การส่ายหน้าแรง เขาจะให้เราแทนที่ จำเสียงเราไว้แทนระฆัง ฉันยกมือไหว้ช้าๆ แล้วพูดชัด คืนนี้ฉันยังไม่พร้อม แต่ฉันจะหาทางส่งพวกท่านให้ถูกต้อง ลมแรงพุ่งจากหอระฆัง กวาดเถ้าถ่านฟุ้ง ร่างผีทั้งหลายถอยครึ่งก้าว เหมือนยอมให้เวลา ผิวขาฉันยังแสบร้อน แต่ใจนิ่งขึ้น เสียงระฆังเงียบ เหลือเพียงเสียงไหม้ครวญเหมือนหายใจ ฉันสบตาพระชราอีกครั้ง และสัญญาในใจว่า คืนต่อไป ฉันจะกลับมาพร้อมคำส่งที่ถูกต้องกว่าเสียงที่ผีเรียกร้องอยู่ตอนนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันพยายามบอกตัวเองว่าเมื่อคืนเป็นเพียงภาพหลอน แต่รอยแดงไหม้ที่ข้อเท้ากลับยืนยันว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นจริง การยิ่งเป็นห่วง เขาพยายามห้ามไม่ให้ฉันกลับไปวัดอีก แต่ความรู้สึกเหมือนมีใครรอคอย ยังคงกดทับในอกทั้งวัน ราวกับเสียงระฆังดังอยู่ตลอดเวลา แม้หูจะไม่ได้ยิน แต่หัวใจก็ยังสะท้อน ก๊อง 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 ตอนบ่าย ฉันไปหาหลวงตาองค์เก่าที่อยู่วัดข้างหมู่บ้าน เล่าทุกสิ่งให้ท่านฟัง หลวงตาหลับตานิ่ง ก่อนเอ่ยว่า ไฟคราวนั้นเผาทั้งศาลา ทั้งพระ ทั้งโยม สิ่งที่ยังติดอยู่ไม่ใช่แค่เถ้ากระดูก แต่คือเสียงสวดที่ค้าง พวกเขาเริ่มบท แต่ไม่ได้จบ ถ้าบทนั้นไม่ครบ วิญญาณก็วนเวียนอยู่ไม่ไปไหน หลวงตาส่งสมุดเก่าปกขาดให้ฉัน นี่คือบทสวดที่ใช้ในงานศพโบราณ ถ้าอยากช่วยต้องสวดต่อหน้าศาลา แต่จำไว้ ถ้าหัวใจไม่มั่นคง เสียงเจ้าจะกลายเป็นของเขา คืนนั้นฉันกับการกลับไปวัดอีกครั้ง ท้องฟ้ามืดสนิท ลมพัดแรงจนยอดไม้หอนเหมือนเสียงคนคราง เมื่อก้าวเข้าเขตวัด กลิ่นไหม้ก็ลอยมาอีกครั้ง ศาลาการเปรียญที่เหลือแต่เสา ตั้งเงียบเหมือนทหารเฝ้ายาม เสียงร้องคร่ำครวญแผ่วเบา ค่อยๆดังขึ้นจากเถาถ่านรอบตัว ฉันเปิดสมุดในมือ แสงไฟฉายส่องให้เห็นตัวอักษรสลัวๆ เหมือนลมหายใจ ก้าวแรกที่ฉันอ่าน บรรยากาศรอบข้างเงียบกริบ ผีโยมที่ดำเกรียม ยืนเรียงตามเสา เงยหน้ามอง ริมฝีปากไหม้แหว่งขยับตามฉันพร้อมกัน เสียงสะท้อนก้องทั้งวัด แต่ยิ่งอ่านไป ฉันยิ่งรู้สึกเหมือนมีมือเย็นจัดหลายสิบคู่จับแขนและไหล่ เสียงกระซิบดังรอบหู เร็วสิ อย่าหยุด อย่าทิ้งเราอีก การคว้าแขนฉันแน่น กระซิบเสียงสั่น พอแล้วเม พวกเขาจะลากเธอเข้าไปแทน ทันใดนั้น ระฆังหอสูงก็ดังขึ้น กอง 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 ดังรัวไม่หยุด ร่างพระชราที่นั่งขัดสมาธิท่ามกลางเสาไหม้ปรากฏชัด ดวงตาขาวโพลน แผลไฟเกรียมครึ่งหน้า แต่ริมฝีปากยังสวดค้างคาเหมือนเดิม ทันทีที่ฉันอ่านต่อ เสียงท่านก็ดังก้องเข้าหัวประสานกับเสียงฉัน รอบตัวร้อนระอุขึ้นทีละน้อย ราวกับไฟกำลังหวนคืน กองเถ้าถ่านปลิววนขึ้นเป็นลมหมุน ร่างผีโยมหลายสิบตนยื่นมือมาหาฉันพร้อมกัน บางคนร้องไห้ บางคนหัวเราะเหมือนบ้า บางคนเอาเล็บไหม้ขูดพื้นไหม้ เสียงแหลมบาดหู ฉันกัดฟันสวดต่อจนจบ เสียงสุดท้ายขาดหายไปในลมหายใจเฮือกใหญ่ เสาทั้งหลายสั่นสะเทือน เถาถ่านตกลงพื้นเงียบสงัด ผีโยมที่ยืนรายรอบก้มศีรษะช้าๆ ก่อนจะค่อยๆมลายเป็นกลุ่มควันลอยหายไป แต่ยังไม่หมด พระชราที่นั่งขัดสมาธิยังคงอยู่ ดวงตาขุ่นมัวหันมาทางฉัน เสียงดังจากปากไหม้เกรียมชัดเจนกว่าเดิม ยังเหลือบทสุดท้าย ร่างท่านค่อยๆลุกขึ้นยืน ฝ่าเท้าไหม้เกรียมก้าวมาช้าๆบนเถาถ่าน ทุกย่างก้าวดัง กึก กึก เสียงเหมือนระฆังตีตามจังหวะ ลมร้อนพัดวน จนเถ้าถ่านลอยเป็นเกลียว พระชราก้าวผ่านซากเสาไหม้อย่างไม่สะทกสะท้าน ฝ่าเท้าเกรียมเหยียบลงแล้วเกิดเสียงดัง กึก เป็นจังหวะเหมือนค้อนเคาะระฆัง ยังขาดบทสุดท้าย ท่านว่า ดวงตาขาวโพลนสะท้อนแสงไฟฉายในมือฉันวาบหนึ่ง ก่อนหันไปทางหอระฆังที่แตกเป็นสองซีก บทนั้นต้องกล่าวต่อหน้าระฆัง และต้องมีคนมีชีวิตรับเวรตี 1ค่ำปิดพิธี การจับแขนฉันแน่น ไม่เอา เม เราไม่รับอะไรทั้งนั้น แต่เชือกเก่าที่ห้อยจากหอระฆังกลับขยับเอง ช้าๆ ลื่นลงมาเหมือนงู เงียบสนิท ไร้ลม ทว่าปลายเชือกกลับพันข้อมือการหนึ่งรอบพอดี เลือดซึมออกใต้ปอกข้อทันที การสะบัดไม่ออก สีหน้าซีดเผือด ปล่อย ฉันรีบวิ่งขึ้นบันไดไม้ผุ พระชราตามมาติดติด ใต้เพดานมีกล่องเหล็กดำไหม้ครึ่งเปิดอ้า ฉันยกออก พบสมุดปกหนาไหม้ขอบอยู่ข้างใน ตัวหนังสือคมชัดเกินกว่าจะอยู่รอดจากไฟ บัญชีเวรตีระฆัง รายชื่อเรียงลงมาหลายสิบปี จนถึงหน้าไฟไหม้ เวรสุดท้าย ว่าง ด้านล่างมีลายมือโยเย่เพิ่มใหม่สดๆ ราวกับเพิ่งจุ่มหมึก เส้นแรก เขียน กอการ แต่ยังไม่ทันเต็มตัวอักษร การชะงัก คางสั่น ฉันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวัดนี้ นามสกุลปู่ฉันชื่อการอิน เขาเคยเป็นยามวัดเก่า ประโยคขาดห้วงทันทีเมื่อเชือกบิดแน่นขึ้น พระชราหันมาช้าๆ เสียงแหบพร่า ดังเหมือนไฟลุกในอก คนเฝ้าวัดคืนนั้นวิ่งหนี ปล่อยระฆังเงียบ บทจึงค้าง เวรของเขาหล่นมาที่เลือดเนื้อ ฉันกัดฟัน เปิดหน้าสุดท้ายของสมุดสวด หลวงตาเคยบอกว่าบทปิดพิธีมีเพียงบรรทัดเดียว ประกาศคืนไฟ คืนเถ้า คืนชื่อผู้ล่วงลับสู่ความสงบ ฉันยืนหน้าระฆังแตก วางมือบนขอบโลหะเย็นเฉียบที่ยังมีรอยนิ้วไหม้ติดอยู่ หายใจลึกจนเจ็บปอด แล้วเริ่มเอ่ยช้าๆ ทันใดนั้น เสียงคนทั้งวัดขานรับพร้อมกันจากใต้ลานรกร้าง ทั้งโยม ทั้งพระ ทั้งเด็ก ทั้งคนแก่ ลมหายใจร้อนวาบพุ่งขึ้นรอบหอระฆัง เหมือนเปลวไฟกลับมาหนหนึ่ง ระฆังครึ่งซีกสั่นเองเบาๆ ก้อง ครั้งเดียวก้องลึกกว่าทุกคืน ด้านล่าง ร่างดำเกรียมหลายสิบเงา ยืนเรียง มองขึ้นมา เงียบงัน เชือกที่พันข้อมือกานต์ค่อยๆ คลาย พระชราเอื้อมมือไหม้เกรียมมาค้ำสมุดให้ฉัน นิ้วที่แหว่งหายครึ่งหนึ่งสั่นเล็กน้อย อ่านให้จบเถิด เสียงท่านเบาจนแทบไม่ได้ยิน แล้วเขียนชื่อผู้รับเวรเสีย เพื่อจบเสียงระฆังนี้ตลอดกาล ฉันชะงัก ปลายปากกาค้างเหนือหน้าว่าง กานต์ส่ายหน้า น้ำตาคลอ ฉันเหลือบมองพระชรา เห็นในแววตาขาวโพลนนั้นมีเงาคนหลายคนที่คอยคำจบมานานเหลือทน ข้อเท้าฉันร้อนแปลบจากรอยไหม้เมื่อคืน เหมือนได้ยินเสียงเด็กกระซิบ ถ้าไม่มีชื่อผู้ตายก็ยังเรียนบทเดิมไม่เลิก ฉันสูดลมหายใจ เขียนบรรทัดใหม่ให้ต่างจากทุกชื่อ ผู้รับเวรชั่วคราว เม แทนเลือดที่หนี แล้วกดจุดไว้ด้านหลังหนึ่งจุด พระชราพยักหน้าเหมือนยิ้มได้ครึ่งเดียว ริมฝีปากไหม้กระซิบ คืนเสมอ 1 ค่ำ จนครบเดือนเดียว ระฆังครึ่งซีกดังขึ้นเองอีกครั้ง ก๊อง แรงกว่าเดิม เงาคนใต้ลานค่อยๆ ถอยหายเป็นผงควัน ยืนก้มศีรษะคล้ายรับพร ฉันทรุดนั่ง หูอื้อ หัวใจเต้นระรัว ขณะนั้นเอง เสียงกระซิบใหม่แทรกขึ้นจากด้านหลังระฆัง เย็นยะเยือกจนเลือดแข็ง เหมือนยังมีผู้ค้างอีกหนึ่ง ผู้ตีระฆังรูปสุดท้ายไม่ใช่พระ แต่เป็นคนเป็น และเขายังไม่ยอมรับผิด ฉันกับการหันขวับลงสู่ลานวัด เงาร่างหนึ่งยืนใต้เสาไม้ ชายวัยกลางคนในชุดชาวบ้านสมัยเก่า ใบหน้าเต็มเขม่าวดำ แต่ดวงตาเหมือนคนเป็นจ้องกลับมาด้วยความโกรธ เขาก้าวขึ้นบันไดทีละขั้น โดยไม่เกิดเสียงไม้ แล้วเอื้อมมาจับเชือกระฆังจากมือฉันอย่างง่ายดาย รอยเลือดสดซึมออกตรงฝ่ามือ ราวกับเขาเพิ่งตีระฆังเมื่อครู่นี้เอง ชายคนนั้นยืนตรงหน้าเรา ใบหน้ายังมีเลือดซึมจากรอยไหม้เป็นเส้น เขากำเชือกระฆังแน่น ฉันยังไม่ตาย เขาพูดเสียงต่ำ แต่ทุกคืนเดือนดับ ฉันถูกดึงกลับมาที่นี่ เพื่อฟังบทที่ค้าง การถอยหลัง ฉันจ้องแววตาเขา เป็นแววของคนมีลมหายใจ ไม่ใช่ผี พระชราก้มศีรษะช้าๆ คืนไฟนั้น เจ้าปิดประตูศาลาเพื่อกันคนเข้าไปขโมยของ แล้ววิ่งหนี ปล่อยเวรระฆังให้เงียบ ชายคนนั้นมือสั่น ฉันชื่อศักดิ์ ลูกยามวัดสมัยก่อน ฉันไม่ได้ตั้งใจให้ไฟลาม เขามองการ ปู่ของเธอร่วมอยู่คืนนั้นด้วย เราพากันหนี ความเงียบกดทับ จนได้ยินเสียงเถ้าถ่านร่วงทีละเม็ด ฉันเปิดสมุดเวร วางข้างระฆังที่บิ่น บทสุดท้ายต้องมีผู้รับ ฉันเอ่ย ไม่ใช่แทนเลือด แต่เป็นเจ้าของความผิดเอง ศักดิ์เงยหน้า ดวงตาแดงก่ำเหมือนถูกควันไฟคลอก เขาค่อยๆ ก้มกราบพื้นที่ไหม้ ถ้าคำของฉันทำให้ผูกพวกท่านไว้ ให้เขียนชื่อฉัน ฉันจับมือเขาที่สั่น แล้วส่งปากกา เขียนเอง ศักดิ์ลากตัวอักษรบนหน้าเวรสุดท้าย เสียงปากกาครูด ครืด เมื่ออักษรตัวท้ายจบ ระฆังครึ่งซีกสั่นเองวูบหนึ่ง พระชราประนมมือกล่าวนำบทปิด ฉันสวดตาม เสียงสอดคล้องกับลมหายใจของผีโยมที่เหลือเพียงควัน การยืนเคียงข้าง ประคองเชือกกับศักดิ์เหมือนคืนเวรที่หล่นข้ามยุค ขอคืนไฟ คืนเถ้า คืนชื่อผู้ล่วงลับสู่ความสงบ ขอคืนเวรให้ผู้รับเวร เสียงสุดท้ายลอยสู่ยอดหอ ระฆังดัง กอง หนึ่งครั้ง ลึกและยาว เถ้าถ่านลอยขึ้นราวฝนกลับทิศ แล้วตกลงอย่างเบา รอยไหม้บนใบหน้าพระชราจางลง ท่านค่อยๆ เลือนหายไป วิญญาณโยมก็คลาย ขอบตาเขาไม่แดงอีก ศักดิ์ทรุดนั่งร้องไห้อยู่นาน ก่อนบอกกานต์ ช่วยฉันขอขมาแทนคนที่หนี กานต์ประนมมือ เราจะบูรณะระฆัง และเล่าเรื่องนี้ให้คนจำ ฉันปิดสมุดเวร เห็นหน้าสุดท้ายมีหมึกซึมเป็นวง เหมือนตราประทับว่าเสร็จพิธี คืนนั้นเมื่อออกพ้นวัด เสียงแมลงกลับมา ลมกลางคืนหอมกลิ่นหญ้า ระฆังไม่ดังอีก จนถึงเดือนดับถัดไป ฉันยืนในลานเงียบ เพียงยินลมพัดผ่านโลหะบิน ดังเสียงถอนใจของวัด คำที่ค้างหนักกว่าเถ้าถ่าน หนักจนผูกคนเป็นและคนตายให้วนเวียนอยู่กับที่ การยอมรับผิดและทำหน้าที่ให้จบ คือเสียงระฆังครั้งสุดท้ายที่ปลดปล่อยทุกฝ่าย บางทีการอยู่ต่ออย่างกล้าหาญก็ศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้การไปต่อของวิญญาณ